สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลีกาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับรอบเดือนมกราคมปิดตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของลาลีกาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีดีลที่ฮือฮาใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ ถ้าจะพูดถึงดีลที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นดีลที่แอตเลติโกมาดริดเซ็นสัญญาคว้าตัวอเดโมลาลุกมันนะครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียมาจากอตาลันตาค่าตัว 35 ล้านยูโร บวก add-on 5 ล้านยูโร ลุกมันปัจจุบันอายุ 28 ปีนะครับก็เป็นกองหน้าที่ถ้าว่ากันตามโปรไฟล์แล้วถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ในสนามเนี่ยเขาเป็นกองหน้าที่เล่นได้หลากหลายนอกเหนือจากตำแหน่งหน้าต่ำแล้วก็เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ตัวริมเส้นด้านซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับจุดเด่นคือการ ดวลตัวต่อตัวเพราะว่าทางลุกมันเนี่ยมีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวมีเทคนิคในการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งจุดที่เขาทำได้ดีก็คือการสอดเข้าไปในพื้นที่ เป็นกองหน้าตัวที่3ที่เซอร์ไพรส์กองหลังคู่ต่อสู้แล้วก็ จัดการสังหารในกรอบเขตโทษนี่คือจุดที่ ต้องบอกว่า ทางด้านของลุกมันจะมอบให้กับแอตเลติโกมาดริดได้แผงรุกของทีมตราหมีจะมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าโชโลจะยืนพื้นในระบบ 4-4-2 ต่อไปนะครับหรือจะปรับระบบการเล่นมาเป็น 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 ก็ตามทีนะครับในระยะหลังเนี่ยก็จะบอกว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ เมื่อฮูเลียน อัลวาเรสฟอร์ม drop ลงไป ทางด้านของโซลอตก็ไม่สามารถที่จะยิงแบกทีมได้เขาทำประตูได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอย่างเป็นกอบเป็นกำขณะที่กองหน้าอิตาเลียนอย่างราสปาโดรีก็แทบจะ ไม่ผ่าน QC ของโชโลซิเมโอเน่จนกระทั่งถูกขายกลับออกไป ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับการเข้ามาของลุกมันนอกเหนือจากจะเข้ามาเสียบในสล็อตของราสปาโดรีแล้วยังน่าจะ เป็นการช่วยยกระดับ เกมรุกของแอตเลติโกมาดริดให้ดุดันเฉียบคมมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวริมเส้นถ้าหากว่าวันไหนโจนี่ซิเมโอเน่ทำไม่ได้ก็โยกไปทางขวาได้ ทางด้านซ้ายก็ให้เลือกได้เลยครับระหว่างทาง ลุกมันหรือจะเป็นนิโก้กอนซาเลสหรือขยับมาเป็นหน้าเป้าเนื่องจากว่า โซลอตเองบางวันก็ไม่ได้เหมือนกันฮูเลียนอยู่ในช่วงที่กำลังฟอร์มตก ส่วนกริสมันก็แน่นอนครับในเรื่องของวัยลงเล่นเต็มเกมไม่ได้ดังนั้นแล้วผมมองว่าในสนามอเดโมลาลุกมันจะช่วยทีมได้อย่างแน่นอน <coughs> ทั้งนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของ เทคนิคการเล่นนะครับเรื่องของความถนัดนะครับสไตล์แล้วเนี่ยลุกมันก็ยังมีประสบการณ์การเล่นฟุตบอลที่หลากหลายมาก เขาเล่นใน พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วนะครับทั้งกับชาลตันนะครับเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ซิตี้ <coughs> ก็เคยไปเล่น ขณะที่เยอรมันก็เคยไปค้าแข่งกับไลป์ซิก ในอิตาลีก็อยู่กับแอตแลนตา และนี่ก็จะเป็นลีกที่ 4 ในชีวิตของลุคมันครับเรื่องของประสบการณ์น่าจะช่วยแอตเลติโกมาดริดได้อีกนะครับ และคิดกันว่าน่าจะช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในแง่ของ พฤติกรรมลุคมันก็จะมีปัญหาในส่วนของส่วนตัวกับเทรนเนอร์อยู่หลายๆ ครั้ง ทั้งกับกาสเปรินีที่เคยมีปัญหากันเรื่องยิงจุดโทษ ทั้งอีวานยูริกในเรื่องของการเปลี่ยนตัวก็มีการถกเถียงกัน แต่ก็เชื่อว่าระดับโจโลซิเมโอเน่น่าจะเอาลุคมันอยู่นะครับถามว่าฟอร์มของลุคมันณเวลานี้เป็นอย่างไร ในลีกอาจจะไม่ได้ลงเล่นเยอะ หรือว่ายิงเยอะ 12 เกม ซึ่ง หลายเกมเล่นไม่เต็มเกม หลายเกมเป็นตัวสำรองยิงได้ 2 ประตูในกัลโช่เซเรียอาแต่ว่าในอัฟคอนหนล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมากับทีมชาติไนจีเรียถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับ 6 นัดยิง 4 แอสซิสต์ 4 นี่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้แอตเลติโกมาดริดกลับมามีเกมรุกที่ดุดัน แล้วก็เร่งทำผลงานนะครับ ให้ยอดเยี่ยมแล้วก็กลับมามีลุ้นแชมป์ลาลิก้าอีกครั้งหนึ่งครับ